สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
รีบเปิดให้หน่อยสิ คุกกี้รสฟีนองเซีย ขืนเป็นแบบนี้โดนจับได้แน่
ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย พวกเราถูกทหารของคุกกี้รสคัสตาร์ดไล่ล่าอยู่นะ ก็เลยกำลังหาที่ซ่อนตัว แล้วก็มีเรื่องจะคุยกับคุกกี้ครีมคลอตเต็ดด้วย
คุกกี้ผู้กล้าหาญ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพ คุกกี้รสไวน์เบอรี่ แล้วก็คุกกี้รสลูกเกดดำ มาถึงสาธารณรัฐเลยเหรอ ทำเอาฉันตกใจอยู่เหมือนกันนะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
ก็มาจัดการงานของคณะตัวแทนอย่างพวกเรานะสิ
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็มาคุยเรื่องระหว่างเธอกับพวกเราไงล่ะ ว่าต่อจากนี้จะเอาไง คุกกี้รสคัสตาร์ดจะไม่ยอมคืนแยมจิตวิญญาณให้กับพวกเรานะสิ แถมยังส่งทหารมาโจมตีพวกเราด้วย
เฮ้ย ก็ว่าอยู่ว่าเมื่อวานดูวุ่นวาย มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยเหรอ
พวกเราต้องการคำอธิบายจากเธอ
ท่านพ่อของฉันเป็นผู้ที่มีความโลภทางอำนาจและการปกครอง ทันทีที่เห็นแยมจิตวิญญาณก็คงจะกระหายขึ้นมา เพราะท่านคิดว่าถ้ามีพลังที่แข็งแกร่งและมหัศจรรย์นั่น ก็คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการสร้างความเติบโตให้แก่ตระกูลคัสตาร์ด จนถึงกับต้องใช้วิธีที่รุนแรงเกินไปแบบนี้ ยังไงฉันก็ขอโทษแทนท่านพ่อด้วย
งั้นก็ช่วยจัดการเรื่องนี้ในขอบเขตหน้าที่ของเธอได้ไหม
ได้เลย ฉันจะทำตามที่เธอบอก เพราะตอนนี้พวกเราก็ถึงขั้นตอนที่วิจัยแยมจิตวิญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ งั้นแบบนี้ก็หาวิธีแบ่งพลังให้แก่เหล่าคุกกี้ได้แล้วเหรอ
แยมจิตวิญญาณที่นำไปผลิตโดยใช้ไข่มุกจำนวนมาก ได้รับการพัฒนาเป็นแคนดี้ไข่มุกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งยังประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในการใช้แคนดี้ไข่มุกอีกด้วย อีกไม่นานก็จะมีการนำเสนอเกิดขึ้นที่สภา
ว้าว มีคุกกี้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมารวมตัวกันที่ลานจัตุรัสเต็มไปหมดเลย
พวกเขาเป็นใครกันนะ มีแต่คุกกี้หน้าใหม่ๆเต็มเลย
คงเป็นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์น้องใหม่ที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกนะสิ เพราะนี่เป็นพิธีที่จัดขึ้นหลังจบการศึกษาที่สถาบันอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะออกไปสู่สังคมภายนอก เหล่ารุ่นน้องที่น่าภาคภูมิใจของข้า คงจะได้รับพรแห่งแสงจนร่างกายและจิตใจเปี่ยมล้นไปด้วยแสงสว่างสินะ อยากชื่นชมบรรยากาศของเหล่ารุ่นน้องอัศวินศักดิ์สิทธิ์อีกสักหน่อยจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าดูการยืนเรียงแถวสุดเป๊ะนั่นสิ สมกับที่เป็นรุ่นน้องอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ เอ๊ะ แต่จะว่าไปก็เพิ่งจะเคยเห็นเสื้อผ้าแบบนั้น ปกติแล้วพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ต้องมีเครื่องหมายที่ส่องประกายสิ แปลกจริง น้องๆ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเครื่องแบบสถาบันอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอ ข้าเอง นี่ข้าไง คุกกี้รสมาร์ทแลนด์ รุ่นพี่สุดเท่และองอาจของพวกเจ้าน่ะ อืม เย็นชาจริงๆ ทำไมเดี๋ยวนี้พวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นแบบนี้กันหมดนะ
มากันครบแล้วเหรอ งั้นก็เข้าไปที่สภากันเถอะ
คุกกี้รสฟินองเซียเรียกคุกกี้พวกนี้มารวมตัวกันเหรอ แบบนี้มันก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ ทั้งๆที่พวกนี้ไม่ใช่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ แบบนี้ต้องรู้ให้ได้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
วันนี้เรียกมาประชุมด้วยเรื่องอะไรงั้นเหรอ
นั่นสิ มาบ่อยจนสภาเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้ว
กงสุล คืนแยมจิตวิญญาณไปแล้วจริงเหรอ ทำเรื่องน่าเสียดายแบบนั้นได้ยังไง แยมจิตวิญญาณจะช่วยพัฒนาสาธารณรัฐได้อย่างไร้ขีดจำกัดแท้ๆ
การคืนแยมจิตวิญญาณให้เจ้าของก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
จะเล่นการเมืองแบบนั้นน่ะเหรอ ขนาดเด็กเล่นขายของยังไม่ยอมปล่อยให้สิ่งที่อยู่ในมือหลุดไปได้เลย ปล่อยโอกาสทองหลุดลอยไป จะมีอะไรน่าสมเพชกว่านี้อีก
ได้ยินมาว่าท่านส่งทหารไปบังคับให้นำแยมจิตวิญญาณกลับมา ถ้าเรื่องเลยเถิดไปกว่านี้ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ด้านการทูตได้
อย่างกับพวกคุกกี้คร่ำครึ ที่แม้แต่สารกันบูดก็ไม่ช่วยอะไร ทั้งแยมจิตวิญญาณแคนดี้วิเศษแคนดี้ไข่มุกก็อยู่ในมือพวกเราแล้ว ยังต้องกลัวอะไรอีก
ฉันพบเหล่าคุกกี้วีรชนที่อาณาจักรวานิลามาด้วยตัวเอง ดาบสีดำที่เกือบจะทำลายล้างทุกสิ่ง และโล่อันแข็งแกร่งที่ป้องกันพลังนั้นไว้ได้ พลังของเหล่าวีรชน ไม่ใช่สิ่งที่เราจะประมาทหรือเผชิญหน้าได้เลย <laughs> งั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน มีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายได้ทราบ ทุกท่านคงจำได้ว่าพวกเราตั้งใจจะแบ่งพลังของแยมจิตวิญญาณให้เหล่าคุกกี้มากมาย สุดท้ายก็ได้มีการสร้างแคนดี้ไข่มุกจากแยมจิตวิญญาณขึ้นเป็นจำนวนมาก เพราะงั้นฉันจะขอแนะนำกองทัพใหม่แห่งสาธารณรัฐที่ติดตั้งแคนดี้ไข่มุกให้ได้รู้จักณบัดนี้
นี่ ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า กองทัพงั้นเหรอ
เข้ามาได้ กำลังทหารใหม่แห่งสาธารณรัฐแครมที่สร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังของแยมจิตวิญญาณ กองทัพไข่มุก
ว่าไงนะ ไข่มุกเหรอ อย่าบอกนะว่าตระกูลหอยนางรมเป็นผู้สนับสนุน
ไข่มุกจากเรือสินค้าของตระกูลเรา ได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกที่แข็งแกร่งและงดงามไม่มีใครเทียบ แถมยังเหมาะสำหรับการบรรจุพลังแยมจิตวิญญาณลงไป ฉันเชื่อว่าจะเป็นตัวกลางที่ดีอย่างแน่นอน อีกอย่างได้ยินว่าจะสร้างกองทัพไว้สำหรับปกป้องประเทศ ฉันก็ต้องสนับสนุนอยู่แล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกัน ผู้ที่เป็นตัวแทนและคอยปกป้องสาธารณรัฐก็คือเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องสว่างทั่วประเทศและได้รับอภินิหารจากเทพแห่งแสงก็อยู่ที่นี่นี่ และยังจัดตั้งกองทัพขึ้นมาอีกงั้นเหรอ
อัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้แค่หน้าตาของสาธารณรัฐ ส่วนเรื่องปกป้องประเทศเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอก ที่ผ่านมาเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ถูกเรียกระดมพลด้วยเรื่องอะไรบ้างล่ะ สงคราม กิจกรรมช่วยเหลือสังคมเหรอ <laughs> ไม่เลย พาเหรดกลางเมืองปาร์ตี้วันเกิดของเหล่าผู้ทรงคุณวุฒิงานเปิดตัวขนมหวานตั้งหาก ตอนนี้พวกเราคงทำสงครามกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดด้วยเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้
พูดแบบนั้นได้ไง แป้งที่หลังฉัน
นี่เป็นแผนการของพวกเธอสินะ คุกกี้ครีมคลอตเต็ดคุกกี้หอยนางรม กล้าใช้อุบายต่ำทรามต่อหน้าต่อตาเหล่าผู้ทรงคุณวุฒิแบบนี้ได้ยังไง
กองทัพงั้นเหรอ แบบนี้ก็มีแค่ตระกูลหอยนางรมกับตระกูลคัสตาร์ดที่ได้เปรียบไม่ใช่เหรอ ทำกันประเจิดประเจ้อเลยสินะ
น่าไม่อาย ในที่สุดก็แสดงท่าแท้ที่กระหายอำนาจออกมาจนได้ กลัวจะสู้ไม่ได้ก็เลยสร้างกองทัพขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
คุกกี้รสคาเนเล่ ดูจะลดทอนคุณค่าของกำลังทหารใหม่ของสาธารณรัฐจังนะ
จนถึงตอนนี้ที่สาธารณรัฐรักษาสันติภาพเอาไว้ได้ ก็เพราะเรามีพลังที่เท่าเทียมกันต่างหากล่ะ การจัดกองทัพขึ้นมาใหม่แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการทำลายสนธิสัญญาสันติภาพของพวกเรา ผู้ที่ทำลายสันติภาพของสาธารณรัฐก็คือพวกเธอนั่นแหละ
จะดีกว่าถ้าไม่โมโหเกินไปนะ อยากจะทำให้กองทัพไข่มุกกลายเป็นศัตรูงั้นเหรอ
อืม คุกกี้ครีมคลอตเต็ด มองข้ามคำแนะนำของฉันงั้นเหรอ
ถึงบรรยากาศจะดูวุ่นวายไปหน่อย แต่ขอให้ทุกท่านต้อนรับการเดินแถวของกองทัพไข่มุกด้วย ต่อไปพลังใหม่นี้จะคอยปกป้องสาธารณรัฐของเรา